สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะ วันนี้ช่อง Si Lifestyle Holland นะคะ จะพาพี่น้อง มาเก็บหอมป่าค่ะ แต่หอมป่าเฮาอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงสะพานนะคะ แล้วเราจะจะข้ามถนนไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเบิ่งเลยนะคะ พี่น้องจ้า อันนี้ก็เอ่อคือต้นหอมนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ต้นหอมทั้งหมดเลยนะคะ มีแต่ต้นหอมจนสุดปลายสะพานเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีแต่ต้นงามๆเห็นบ่คะ ข้างถนนค่ะพี่น้องจ๋า เก็บไปก็ย้านรถไปนำเนาะ นี่แหละค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ๋า มีแต่ต้นใหญ่ๆ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ เอาก็สิเก็บกลางทางลกเอาไปโลดเนาะ ไหมคะ
นะคะต้นนี้ไงค่ะ เก็บค่ะ ต้นหอมป่าเนาะค่ะเนาะ อยู่บนสะพานนะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แต่ต้นใหญ่ๆค่ะ โอ้ยถอนยากพี่น้องจ้ะนะคะเอาไปทางฝุ่นเลยนะคะ ดึงบ่ออกค่ะ ตัดอย่างเดียว นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ต้นงามงาม นี่แม่นหมดเลยเด้อค่ะนี่ อันนี้ใช่หมดเลยเด้อ งามค่ะ แค่นี้ค่ะ เห็นบ่คะ
พี่น้องจ๋ามีแต่กอใหญ่ๆจ้ะมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งซอยกันแหน่จ้ะ โอ้ยสะออนคักพี่น้อง เบิ่งต้นหอมซอยกันจ้ะ มีแต่กอใหญ่ๆเลยค่ะ งัดงัดพี่น้องงัดซอยแหน่จ้ะมามาพี่น้องจ๋า เอาดึงค่ะ สะออนเนาะค่ะมึงแหน่ เอายังไงก็ไม่หมดค่ะพี่น้องมันหลายคัก นะคะ มีแต่ต้นงามๆค่ะ ตัดไปก็ย้านรถนำพี่น้องจ้า ย้านรถชนดากค่ะพี่น้อง เทิงตัดก็เทิงเสียว เสียวหลังเนาะค่ะเนาะ แต่ก็สะออนต้นหอมไหมค่ะ มันต้นงามคัก สะออนคักพี่น้อง ไม่มีใครมาเก็บของฟรีนะคะ อันนี้ถอนง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอแล้วค่ะ เยอะละ โอเคนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Si Lifestyle Holland ด้วยนะคะ คลิปเก็บต้นหอมข้างถนนนะคะ ก่อนนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ